บางทีความครีเอทีฟที่คุณมีอาจจะทำให้พื้นสกปรกหน้าร้านคุณกลายเป็นแอดโฆษณาได้ซึ่งง่ายมากค่าโฆษณาไม่มีไม่มีอะไรทั้งสิน้นแต่มันคือความครีเอทีฟที่เกิดขึ้นจากความสกปรก,กที่มันมีอยู่แล้วเว้ยแล้วบ้านเราก็ไม่ต่างอะไรจากภาพที่คุณเห็นถูกปะ่ะพื้นคอนกรีตก็เป็นอย่างนี้เป็นปกติ และนี่คือจุดพริกนิดเดียวที่คุณสามารถเอาไปประยุกต์ทำได้เลยแล้วเมื่อมันสกรปรกขึ้นคุณก็แค่เอาไปทับรอยเดิมแล้วภาพก็จะดูสดใหม่ขึ้นจากพื้นสกรปรกกลายเป็นความสะอาดที่ปรากฏจากรอยที่คุณทำบนแม่แบบแบบนีน้เก็บเอาไว้ให้คิดบางทีมันเป็นอะไรที่คุณทำได้เลยแล้วลงทุนไม่กี่บาทแต่ลูกค้าจะ ราตึงงกับสิ่ท่ทีเขเหนใครต้องการอยากได้สูตรคอนเทนต์เป็นสคริปต์ตัวหนึ่งที่ใช้ในการขายในทิกติกเนี่แหละยอดออเดอร์แบบ20,000ื่กบวกๆก,กดไปดูที่ช่องแจกอยู่ที่หน้าปักหมุดเพจเลยเฮ้ยปักหมุดช่องก็ลองไปดูได้